เปิดกล่องมาก็เห็นซอสเซจใหญ่ๆฝั่งเยอรมันจ้ามาจ้ามากินไส้กรอกนำกันกับมาม่าเผ็ดเกาหลีค่ะแซ่บแบบมัมมาแล้วมามามื้อนี้คือจะกินไส้กรอกชิ้นใหญ่ๆกับมาม่าเผ็ดเกาหลีมาค่ะมาชิมกันเลย สวัสดีจ้าแซ่บแบบมัมมาแล้วมื้อนี้พามากินมาม่าเผ็ดเกาหลีจ้ะ ห่อนี้เลยนะเนี่ยซองสีชมพูมันมี มันมีอะไรนะชีสข้างในด้วยค่ะเห็นไหม นี่เลย จริงว่ามันก็ไม่ค่อยเผ็ดนะมันไม่เผ็ดด้วยซ้ำไปอ่ะ เนาะแต่ถ้าเป็นซองสีแดงเนี่ยเผ็ดอยู่นี่ค่ะ เนี่ยหอนๆเลยพึ่งแล้ว มาจากมากินนำกันกินกับไส้กรอกนะคะซอสเซจ เยอรมันนะจ๊ะมาจ้ะมาชิมมาชิมนำกันเลยสวัสดีจ้าแซ่บแบบมัมมาแล้วบริพอกันโดนเอ๊ะกล่องก็เป็นมั่วๆเนาะนี่ค่ะ เฮียเฮียอ่ะอ่ามาม่าเผ็ดเกาหลีห่อนๆเลยเห็นบ่โอ้ยตายคือจะกินได้แล้วมันห่อน นี่ค่ะ มา ซองนี้นะจ๊ะ สีแชมพูมีชีสนะคะแล้วก็ได้ฮอทดอก ฮอทดอกฝรั่งมันจะใหญ่ใหญ่ <laughs> มาจ้ะมากินนำกันเลย อืม อืม นี่ค่ะ สีขาวห่อนๆ อืม อืม กับ อืม ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ติ๊กด้วยนะคะ เพื่อนใหม่เข้ามาก็ขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวติ๊กเข้าไปหาเนาะไปช้าแต่ไปชัวร์นะคะ อืม อืม มันเป็นมาม่าที่จริงใจ <laughs> น้องนุ่มละมุนลิ้น ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปเด้อ ติ๊กพาชิมเฉยๆนะคะ แล้วมาเจอกันคลิปต่อไปว่าติ๊กจะพาทำอะไรกินอะไรนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวโซยมาม่าก่อนเลยจ้ะ อืม อืม ขอให้ชู่ก่อน เนื้อมันจะเป็นอย่างนี้ มันเหมือนหมูยอเลยนะ เอาไปแทนหมูยอได้นะเนี่ย บายบาย อืม